กล่องนี้ของผมใช่ไหมครับ
ใช่ลูกใช่ใช่
นี่ถือว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ที่เรามาบ่อยที่สุดในช่วงนี้แล้วนะคะ เรามากันที่ร้านบุฟเฟ่อิ่มละ หกสิบเก้า บาทเหมือนเดิมค่ะพิกัดร้านบุฟเฟ่หกสิบเก้า
ค่ะ
อยู่เส้นพนัสนิคมฉะเชิงเทรานะคะฝั่งขาเข้าพนัสนิคมค่ะทางร้านเปิดทุกวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นหรือจนกว่าของจะหมดค่ะเมื่อเราไปถึงร้านนะคะ
ค่ะ
สามารถสั่งก๋วยจั๊บหรือต้มเลือดหมู ส่วนเมนูข้าวสามารถตักข้าวแล้วเดินไปให้ป้า แล้วสั่งขาหมูหรือข้าวหมูแดงหมูกรอบได้เลยค่ะข้อระวังคือสั่งแต่พออิ่มนะคะ ถ้ากินไม่หมดโดนปรับหมูทางร้านคุณป้าจะยกขึ้นเป็นขาใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถสั่งป้าได้นะคะ ว่าเราชอบกินแบบไหนสั่งได้เลยค่ะนอกจากอาหารรสชาติดีแล้วนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของน้ำจิ้มก็คือแซ่บมากเลยค่ะ ใครที่ชอบกินผักดองกับขาหมูนะคะ อย่าลืมหยิบนะ แต่ส่วนของเราขอผ่านค่ะนี่เป็นอาหารเซตแรกที่เราสั่งมานะคะ
ค่ะ
ในส่วนต้มเลือดหมูถ้วยนี้ก็คือเราออเดอร์เฉพาะที่เราชอบค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของตับหมูนะคะ คุณน้าเขาลวกให้กำลังพอดีเลยค่ะ ไม่ได้สุกมากจนเกินไป รสชาติหวานมากเลยนะคะ วันนี้เราจะรวมมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงกันเป็นมื้อเดียวกันที่ร้านบุฟเฟ่หกสิบเก้า บาทนี้ค่ะ และนี่คือเซตที่สองที่เราสั่งมาเพิ่มค่ะอาหารอร่อยพ่อค้าแม่ค้าใจดีทุกคนอย่าลืมไปแวะทานกันนะคะ
ค่ะ